สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว MR. Kai นะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังไทยนะครับผมที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Netflix นั่นก็คือมนต์รักนักพากย์นะครับผมก็ อ่าขอย้อนความก่อนว่าทำไมผมถึงอยากดูหนังเรื่องนี้ฮะทาง Netflix เพราะว่า อ่าก่อนหน้านี้ครับประมาณต้นต้นเดือนเนาะก็ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะตัวอย่างนะครับมนต์รักนักพากย์มาแต่ผมก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกนะครับว่าเฮ้ย มันน่าดูไหมผมก็ยังเฉยๆอยู่มันแค่แบบ อ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนส่งมาแบบเฮ้ยมึงลองดูดิ น่าจะสนุกนะน่าจะเหมาะกับมึงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อ่าก็เลยแบบว่า ลืมลืมเลยล่ะลืมไปเลยว่าเออจะดูจะดูแต่มันประเด็นนะมันอยู่ตรงว่า เอ๊ะทำไมพักนี้ใน TikTok เนี่ย คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่บัญชาใช่ไหมที่แบบที่ตายไปเนี่ยทำไมมันอยู่ใน TikTok เนี่ยเต็ม TikTok ไปเลยแบบเอ๊ะมันคืออะไรวะ ไปไปมาๆเนี่ยก็แบบสืบสาวราวเรื่องได้อ๋อมันมาจากแบบ อ่าหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์นี่เองนะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยลองดูสักหน่อยว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าดูจาก feedback แล้วเนี่ยแล้วกระแสใน TikTok เนี่ยที่แบบมีคนแบบว่าเลื่อนดูเยอะๆนะครับมันก็แบบเฮ้ยเหมือนจะดีนะ เหมือนจะดีนะนะครับผมโดย คนแสดงเนี่ยก็ อ่าตอนนี้เป็นแม่เหล็กได้หรือเปล่าก็ผมว่าก็ยังเป็นพ่อเหล็กแม่เหล็กได้อยู่นะของวงการนะนั่นคือ คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับจากช่องเจ็ดสีนะที่แสดงเป็นมานิดนะครับผม หนูดาหนึ่งธิดาครับรับบทเป็นเรืองแขครับแล้วก็ก้าวจิรายุรับบทเป็นเก่าครับแล้วก็คุณสามารถพยัคฆ์อรุณครับรับบทเป็นลุงหมานนะครับผมในหนังเนี่ยคือมานิดเนี่ยก็เป็นหัวหน้านะฮะของคนพากย์เลยที่เขาเรียกว่าเป็นหน่วยเร่ขายยาหน่วยที่สิบแปดนะฮะของบริษัทขายยาโอสถเทพยดานะฮะที่ต้องการเรียกลูกค้าซื้อยาเนี่ยโดยการที่เอาหนังไปฉายนะครับผมแล้วก็หนังของเขาเนี่ยมันก็จะแบบเก่าหน่อยคือแบบฉายในโรงมาแล้วแล้วก็แบบเป็นแบบต่อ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 กันมาจนกว่าจะมาเจอแบบ
โธ่พิมพ์เป็นการรบกวนตัวตนพี่มากเกินไป
เนี่ย คนชื่อสาธิตใช่ไหมอ่าก็แบบมันก็เก่าเอ้ยไม่ใช่ดิคนชื่อมานิด
เราจะไปตระเวนกันที่ภาคเหนือตอนล่าง
อุปกรณ์รถรางเขาก็ทันสมัยกว่า
มันก็เก่ามากแล้วแล้วก็
กูไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะเว้ย
ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีมานิดมีเก่ามีลุงหมานนะครับแล้วก็มี
ก็ต้องปล่อยไปตามดวงแล้ววะ
ไม่ได้จริง
หนูนาหนึ่งธิดาเนี่ยที่รับบทเป็นเรืองแขเนี่ยเข้ามาอยู่ในหน่วยด้วยนะ
เราสู้ได้สิ
รถก็เก่าคนก็แก่
ผมก็ ถ้าจะให้แบบ spoil เนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ spoil แล้วกัน
ต้นทุนสู้เขาไม่ได้ ก็แพ้ตั้งแต่ในมุ้ง
นะครับผมผมก็คือใครอยากดูเนี่ยก็หาดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันสนุกไม่สนุกเนี่ยก็ ต้องลองไปดูนะผมจะพูดรีวิวในส่วนของผมแล้วกันว่าเอ้ยรู้สึก อ่าเขาเรียกว่า ดูไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมก็เอาจริงนะคือพอมันมีกระแสมาเนี่ยใน TikTok เข้ามาแล้วเนี่ยก็ คือถามว่าจะดูแบบ ชิวๆไหมก็ไม่ใช่ครับผมมันก็ต้องมีความคาดหวังใช่ไหมว่าเฮ้ยหนังมันต้องดีดีเพราะว่ามันมีกระแสมาขนาดนี้นะแล้วก็เหมือนว่าวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาใช่ไหมไม่ไม่แปดก็สามตุลาคมเนี่ยเป็นวันครบรอบที่คุณ อ่ามิตรชัยบัญชาเนี่ยเสียชีวิตในปีสองห้าหนึ่งสามนะแล้วหนังเนี่ยมันก็เล่าเรื่องในปีสองห้าหนึ่งสามก็คือห้าสิบสามปีที่แล้วอย่างแรกเลยที่ผม ดูเรื่องนี้แล้วก็กลับไปย้อนรำลึกในสมัยนั้นที่ผมยังไม่เกิดเลยนะที่แบบ อยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่า เออมัน มันคลาสสิกดีอ่ะมันรู้สึกว่า มันรู้สึกคือคนสร้างอะทำให้เราแบบคิดตามว่าเฮ้ยคนสมัยนั้นอะมันเป็นอย่างนี้จริงๆว่ะทำให้เราเชื่อได้ครับว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆโดยสนิทใจเลยที่ไม่มีการตั้งคำถามใดๆเลยว่าเฮ้ยเป็นงั้นจริงเหรออย่างนั้นจริงเหรอคือ คือคนสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าจะฟังข่าวอะไรเนี่ยคือมันต้องฟังวิทยุใช่ไหมอ่าทีวีตอนนั้นเนี่ยคือมันเขาเรียกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วก็ส่วนมากคนก็จะฟังวิทยุคือมิตรชัยบัญชาตายเนี่ยคนก็รู้จากวิทยุเป็นส่วนใหญ่เนาะก็คือจะสปอยนิดนึงคือ ไอ้ หน่วยเลขขายของเนี่ยของมานิตเนี่ยคือเหมือนว่ามันกำลังจะอยู่ที่แบบ พลิกผันเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเปลี่ยนจากการขายเร่ธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีการโฆษณาทีวีมากขึ้นเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีทีวีมากขึ้นแล้วแล้วคือหน่วยขายเร่ยา ที่ที่ขายไปแบบตามหมู่บ้านต่างๆในตามจุดต่างๆเนี่ยเริ่มอ่าลดน้อยถอยลงไปแล้วแล้วก็นักพากย์ในส่วนของหน่วยเร่ขายยาเนี่ยมันก็จะมีแค่มานิตคนเดียวที่เป็นนักพากย์แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็มี อ่าเหมือน แล้วก็มีเรื่องแขเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับโดยที่แบบทางบริษัทเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเหมือนแขเนี่ยเข้ามานะเหมือนว่าผิดกฎบริษัทแหละนะฮะก็ต้องไปดูกันเอาว่าพอบริษัทของมานิตเนี่ยรู้เรื่องแล้วเนี่ยเขาจะทำไงกับมานิตต่อทุกคนต้องไปดูนะอ่าคือก็ทำให้รู้ว่าคือในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมัยก่อนเนี่ยที่แบบ การฉายหนังเนี่ยคือมันจะมีการฉายแบบ พากย์ทับใช่ไหมเออสมัยก่อนเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งแบบ ผู้ชายพากย์ผู้ชายเองผู้หญิงพากย์เป็นผู้ชาย ผู้ชายพากย์เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีมีนักพากย์คนเดียวต้องพากย์ทั้งเป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงคนแก่เป็นเป็นโคแบบครอบคลุมอ่ะเออก็ไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนมันฟังได้ยังไงวะแบบเสียงผู้ชายแต่พากย์เป็นผู้หญิงอ่ะเสียงมันก็จะแบบ แง่แง่อย่างงี้หรือเปล่าเออเขาก็ฟังกันได้นะสมัยก่อนนะเออมันผิดจากสมัยนี้แหละแล้วก็คือประทับใจอีกอีกฉากหนึ่งคือฉากที่ส่งจดหมายกันทุกคนว่า คือทำให้เราแบบคิดถึงสมัยก่อนเลยนะว่าโห มันต้องแนบแน่นในแค่ไหนวะสมัยก่อนคือสมัยนี้แบบคิดถึงเพื่อนหรือคิดถึงแฟนเนี่ยคือโทรไปกิ้งเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องใช้อ่าเบอร์มือถือโทรแล้วใช้แบบไลน์โทรใช้ Facebook โทรแม่งมันมันได้หมดแล้วว่าสมัยก่อนคือเวลาจะจะคิดถึงเพื่อนหรือว่าแบบนี่ต้องจากลาไปคนละทิศคนละทางแต่ว่าคือเรายังรักกันอยู่ก็ต้องส่งจดหมายกันที่ฉันเป็นอย่างนี้นะฉันเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ส่งรูปกันนะมันรู้สึกแบบเออมันรู้สึกแบบ รู้สึกซาบซึ้งเนอะว่าสมัยก่อนมันยากมากเลยนะกว่าแบบเราจะได้แบบเจอกันหรือเราได้พูดคุยกันมันคือมันต้องรอจดหมายจริงๆอ่ะเออมันทำให้เราแบบความผมว่านะความสัมพันธ์ฉันเพื่อนมิตรสมัยก่อนผมว่ามันแนบแน่นกว่าสมัยนี้นิดนึงนะตรงที่แบบเฮ้ยเราต้องรอจดหมายจากเพื่อนอ่ะแล้วเราแบบเราเราใช้จินตนาการนึกถึงเพื่อนอย่างเดียวเลยโดยที่เราแบบเฮ้ยเราไม่สามารถวิดีโอคอลเลยว่าเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะเฮ้ยเราเล่นเกมกันมันไม่มีเลยนะเราต้องแบบนึกภาพตามเลยเฮ้ยเพื่อนฉันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะจดหมายมาอย่างนี้ก็ต้องแบบจินตนาการภาพว่าเฮ้ยเพื่อนฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเออไม่เหมือนสมัยนี้แบบเจอเจอในเฟซแบบเราเราเราก็เอ้ยเห็นเพื่อนแล้วอะเออมันรู้สึกแบบน้ำตาจะไหลเลยแบบโอ้โหคนสมัยก่อนมันต้องแบบรักกันมากกว่านี้แน่ๆเลยอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่ะแล้วก็ในตัวในเรื่องของหัวหน้ามานิดเนี่ยก็คือเขาจะเป็นคนที่ชอบฟังเสียงพากย์แล้วก็มีไอดอลของเขาเนี่ยเป็นมิตรชัยบัญชานะครับผมก็คือในเรื่องเนี่ยคือมานิดเนี่ยแล้วก็ผู้ผู้ของเขาเนี่ยก็ได้เหมือนว่าไปเจอมิตรชัยบัญชาในแบบเบื้องหลังด้วยนะฮะแล้วก็มีลายเซ็นของเขาเนี่ยปักอยู่ที่รถนะพอแบบรู้ว่ามิตรชัยบัญชาเสียใจเอ้ยพอรู้ว่ามิตรชัยบัญชาตายเนี่ยเขาก็เสียใจฟูมฟายเลยมันก็ทำคือคนคนสร้างเนี่ยเขาก็ทำให้เรารู้สึกแบบคล้อยตามแล้วก็แบบเสียใจตามมานิดนะที่แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฟนคลับตัวยงแล้วก็พอมิตรชัยบัญชาตายเนี่ยเขาก็แบบร้องห่มร้องไห้เสียใจคือเราสามารถนึกภาพตามได้เลยเพราะว่าคือมานิดเนี่ยแล้วก็พรรคพวกของเขาเนี่ยคือใช้อ่าหนังม้วนของมิตรชัยบัญชานะครับไปฉายในทุกๆที่นะฮะที่ที่เขาไปทำการเปิดวิกทำการแสดงใช่ไหมที่อ่าเปิดวิกหนังนะครับผมก็ไปทำไปทำการแสดงเนี่ยก็แบบมีแต่เรื่องของมิตรชัยบัญชาทั้งนั้นไม่ได้เป็นเรื่องรักเรื่องบู๊เรื่องหมุนเรื่องตลกคือมิตรชัยบัญชานี่คือกวาดไปทุกหย่อมหญ้านะเมื่อห้าสิบสามปีก่อนนี่คือแบบเขาคงดังมากจริงๆในสมัยนั้นนะอืมคือถ้าจำไม่ผิดในตัวหนังเนี่ยเขาได้มีการบอกกันนะว่ามิตรชัยบัญชาเนี่ยคือในปีปีนึงเนี่ยคือมีหนังของเขาหนังใหม่ของเขาเนี่ยฉายเนี่ยมากกว่าร้อยเรื่องนะคือเดือนหนึ่งนี่น่าจะประมาณยี่สิบถึงสิบเรื่องมั้ย น่าจะจะไม่ผิดหรืออะไรประมาณนี้คือแต่มันเยอะมากอะแสดงว่าแบบ คือก็คือตรงสันหัวว่าที่ในสมัยก่อนเนี่ยคือเขาไม่มีพระเอกนอกจากมิตรชัยบัญชาแล้วใช่ไหมคือแบบคือมิตรชัยบัญชาไม่กินรวบอะกินรวบทุกอย่างอะเออทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็แบบเออทำให้เราแบบ รู้ว่าเฮ้ยในสมัยก่อนอะมันมีการแข่งขันของพวกนักพากย์ด้วยแล้วก็พวกโรงหนังเล่อะที่ที่ที่ไป ไปตามที่ต่างๆอ่ะคือไอ้พวก ไอ้พวกที่แบบว่าอ่านักพากย์กลางแปลงมันก็จะมีแบบพวกแบบพวกไฮโซพวกแบบชนชั้นสูงนู่นนี่นั่นเมื่อก่อนมันก็มีนะทุกคนเออมันก็แบบรู้สึกว่าอ๋อ สมัยก่อนเป็นอย่างนี้เนาะเออมันมีแบบแบ่งชนชั้นวรรณะในส่วนของนักพากย์ด้วยในส่วนของแบบพากย์เล่ด้วยคือมานิดก็แบบมีนักพากย์แค่สองคนสามคนไปเจอนักพากย์ที่แบบมากประสบการณ์มีสามสี่ห้าคนมีโอ้โหมี อุปกรณ์พร้อมโอ้โหแบบครบอะนะฮะก็แบบจะสู้เขาได้ไหมต้องนู่นนี่นั่นเจออุปสรรคมากมายนะฮะในเรื่องของความรักเอ่ยอะไรเอ่ยนะก็ ถือว่าสนุกแล้วก็ประทับใจมากจริงๆทุกคนก็คือ ที่จริงอยาก spoil นะแต่ แต่แต่เรารู้อยู่แล้วว่าคือ เราไม่ควร spoil นะครับผมเราต้องให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ไปดูกันก่อนนะครับผมหรือถ้าใครที่ยังไม่ดูเนี่ยหรือใครที่ดูแล้วนะก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างว่าที่ ที่ผมเล่าเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยมันจริงไม่จริง อืม เพราะว่าผมโดนคน spoil มาบ่อยและล่าสุดเลยคือ ผมก็ทำ คือผมมาลงคลิปโดเรมอนอ่ะนานและเกี่ยวกับไอ้ภาคใหม่นี่แหละ แล้วผมก็ว่าเอ๊ะมันมีคอมเมนต์อะไรมาเยอะๆเยอะๆใน TikTok ใช่ไหมผมก็แบบเปิดเข้าไปดู มันมีคน spoil ในคอมเมนต์เว้ย ผมนี่รู้สึกแบบอยากจะด่ามันมากเลยว่าทำไมถึงทำแบบนี้มันไม่ดีนะทุกคนอย่า spoil ให้คนอื่นฟังก่อนโดยที่เขาไม่บอกนะทุกคนคือมันไม่ดีเลยเพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยคือไม่อยากรู้ spoil หรอกคืออยากไปดูเองอะว่าเฮ้ยมันมันดีหรือไม่ดีเราแค่รีวิวก็พอแล้วแต่อย่าไป spoil เขานะทุกคนมันไม่ดีเลยทุกคนคือถ้าให้เป็นคะแนนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคือทุกอย่างมันดีมากๆดีแบบดีอะคือดูแล้วประทับใจก็คือสามารถกลับไปดูอีกผมก็ ไม่ขอให้คะแนนลบเลยดีกว่าคือดีมากจริงแล้วก็คือผมประทับใจ ตัวคุณหนูนางธิดามาก คือต้นเรื่อง character เขาก็อีกแบบหนึ่งในคนเดียวกันนะแต่พอปลายเรื่องอะ character ตอนสุดท้ายอะ เขาดูแบบโตขึ้นเยอะมากทั้งแบบ ต้องต้อง อาจจะต้องชื่นชมคนแต่งหน้าด้วยแล้วก็แบบอ่าคนสร้าง character ของตัวละครว่าเฮ้ยสร้างได้เหมาะแต่ว่า inner ของเขาอะมันก็ทำให้เราเห็นได้ว่าเออเขามีความโตขึ้นในตัวละครตั้งแต่ต้นเรื่องยันแบบจะจบเรื่องแล้วแล้วก็ทำให้แบบเหมือนเหมือนเราพอเราออกได้ว่าเฮ้ยคนนี้แหละเขามีประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะและถึงจะทำท่าทางอย่างนั้นได้ทุกคนเออมันรู้สึกแบบเออว่าเขาเล่นดีจริงๆแล้วก็หนูนาหนึ่งธิดาเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ อ่า เล่นหนังใช่ไหมคือผมดูหนังของหนูนาหนูธิดาเนี่ยคือกวนบุญโฮแล้วก็ไม่ดูหนังเขาอีกเลยแล้วก็มาดูเรื่องอะไรคือมนต์รักนักพากย์นะฮะแล้วก็คือคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เล่นดีคือเล่นดีทุกตัวละครเลยทุกคนเอาจริงๆของเก้าจิรายุก็เล่นดีเล่นดีหมดทุกคนเลยก็ ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะที่ นักแสดงช่องเจ็ดนะฮะ มาเล่นหนังเนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าส่วนมากละครช่องเจ็ดก็จะเป็นแบบบทเดิมๆนักแสดงเก่งแค่ไหนมึงก็เล่นบทเดิมๆแล้วก็เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ acting ใหญ่เวอร์อะคือก็แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่แต่มันมี TikTok อยู่ TikTok หนึ่งเมื่อปีที่แล้วมั้ยหรือปีนี้แหละที่แบบเขาถ่ายเขาเขาถ่ายแบบเบื้องหลังการทำงานของ เบื้องหลังช่องเจ็ดที่แบบเป็น ละครบู๊อะ ผมดูเบื้องหลังเขานะเอาจริงๆแม่งโคตรเหมือนละครเวทีเลยใครมันจะไปดูวะผมอะถ้าถ้ามัน ผมว่านะยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วผมว่าช่องเจ็ดน่าจะต้องมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงได้แล้วที่ทำให้แบบเออดึงดูดคนรุ่นผมอะไปดูนะถ้าอย่างเงี้ยโอ้ผมไม่มีถ้าถ้าเป็นพล็อตเรื่องเดิมๆเนี่ยเดิมๆนะผมไม่มีทางดูช่องคุณแน่นอนผมพูดเลยนะอย่าง เรื่องมนต์รักนักพากย์เนี่ยที่เอาคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์มาเนี่ยเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเขาก็เหมาะในบทของเขานะแล้วก็ในส่วนของการพากย์ในในเรื่องอะ พากย์ดีมากพากย์ดีจริงๆนะคนก็คือทำให้รู้ว่าคนในสมัยก่อนที่ที่จะพากย์เนี่ยคือมันต้องมีสมาธิจริงๆนะเพราะว่ามันมันต้องพากย์ในแบบกลางแจ้งสุดๆอะแล้วก็มีมีสคริปต์อะคือถ้าผิดนิดเดียวนี่คือแบบเป๋ไปได้เลยคือแบบคนสมัยก่อนมันต้องเก่งเบอร์ไหนวะที่แบบมันไม่สามารถสั่งคัดสั่งตัดสั่งแบบเปลี่ยนอะไรได้เพราะว่าคือถ้าพากย์ผิดนี่คือผิดไปเลยทุกคนเออเก่งอะเจ๋งอะเนี่ยทุกคนที่ประทับใจคือของหนังเรื่องนี้คือคนสร้างอะเขาทำให้ เราอะฮะ สามารถคล้อยตามไปกับสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อได้นะคิดว่านะคือผมแบบเฮ้ย อย่างแรกเลยที่ที่อยากรู้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอะคือการดูหนัง มันเป็นยังไงคือเขาชีวิตกันยังไงคือมันอาจจะไม่หมดหรอกทุกคนคือมันมันก็อ่า เขาถ่ายทอดในมุมของนักพากย์ก็เขาก็ทำให้เห็นว่าการทำงานของนักพากย์การทำงานของ อ่าหน่วยเร่ขายยาแล้วก็ไปพากย์หนังกลางแปลงเป็นไงคือว่าเขาเขาก็ทำโจทย์ได้ดีทำให้เราแบบ เออว่ามันเป็นอย่างนี้จริงเหรอวะเออมันประทับใจมากเลยอะไรประมาณนี้ก็พูดตรงว่าโคตรประทับใจในหนังเรื่องนี้เลยครับผมก็แนะนำนะครับผมว่าหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์ดีมากๆที่ทุกคนสมควรดูและใครชอบหนังแนวนี้นะฮะหนังแนวที่แบบย้อนยุคแล้วก็หนังแนว feel good ดีกว่าที่คือ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ หนังที่ทำมันเป็นหนังที่ทำให้ผมเสียน้ำตา แต่ว่ามันไม่ได้เสียน้ำตาความเสียใจนะ มันเป็นการเสียน้ำตาแห่งความปลื้มปิติที่แบบเออได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่า เออมันอิ่มเอมใจทุกคนประมาณนี้เลยนะฮะก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หรือว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยทุกคนว่าเฮ้ยพูดที่ผมพูดไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่อง MR Kai ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ